บารมีเนี่ยแก่ว่าการทำให้เต็ม เหมือนเราตักน้ำ ก็พยายามที่จะให้มันเต็มโอ่งเต็มไห ถ้าวันใดใช้มันใช้มันใช้มัน น้ำมันก็พร่องไปหมดไปฉันใดก็ฉันนั้น ทรัพย์สินสมบัติภายนอกเราหามาไว้ พอใช้ไปใช้ไปไม่หามาเพิ่มมาเติมมันก็หายไปหายไปเช่นเดียวกัน ทรัพย์ภายในก็เช่นเดียวกัน ญาติโยมลองคิดดูยามใดเวลาใดที่ใจเราเนี่ย มันเกิดความโลภมากความโกรธความหลงเราไม่มีการทำบุญเด็ดขาด เราจะไม่ได้นึกถึงบุญเราจะไม่นึกถึงโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเลย มันจะคิดเอาแต่ ได้ เมื่อเราคิดเอาแต่ได้ ก็ที่สุดมาเนี่ยอย่างที่พูด ที่สุดของมนุษย์เราเวลาได้อะไรมาเสร็จแล้ว ได้มากได้ไม้ ก็ก่ายกองแล้วผลที่สุดก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เราก็ถูกทิ้งไว้หมด เพราะนั้นทรัพย์ภายนอกเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าเป็นของ มีชั่วคราวเหมือนเรามีสร้อยมีแหวนมีเพชรได้มาใส่ในนิ้วเราเนี่ย เอามาประดับตนเราก็ใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้น หลังจากนั้น พอเราเจ็บเราป่วยเราแก่เราตาย สิ่งทั้งหลายเราก็ทิ้งไว้ เป็นสาธารณะไปไม่เป็นประโยชน์เลยใช่ไหม ขนาดว่าแก้วเนี่ยเพชรเนี่ยแพงที่สุดนะโยม เพชรแก้วเนี่ยถือว่าแพงที่สุดแต่เอาไว้ไม่ได้ เอาเพชรเหล่านั้นว่าเอาแก้วเหล่านั้นไว้ไม่ได้เพราะว่า ถึงจะมีค่ามีราคามาก เราก็เอาไว้ไม่ได้แล้วมีถึงมีมันก็สอนเราไม่ได้ เพราะว่า เพชรนิลจินดาทั้งหลายมันพูดไม่ได้นี่โยมใช่ไหม สู้แก้วสามประการนี่ไม่ได้ พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งพระศาสนานี้ขึ้น พระองค์ก็ใช้พระโอษฐ์ของพระองค์แสดงธรรม ตั้งแต่เรื่องอริยสัจจนถึงเรื่อง ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะการหลีกออก วิริยะบารมีความเพียรขันติบารมีอดทน สัจจะบารมีความเป็นผู้มีสัจจะ อธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี พระองค์ก็มาสร้างบารมีเหล่านี้ขึ้น เมื่อพระองค์สร้างขึ้นนี่แหละถึงได้เรียกว่าจะสำเร็จ และเราจะเห็นว่าชีวิตพระโพธิสัตว์ไม่ได้นั่งนึกคิดเอานะ พระพุทธเจ้าก่อนจะเป็นพระตรัสรู้นะเนี่ย พระองค์ไม่ได้นึกคิดว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าและได้เป็นนะไม่ใช่ พระองค์ต้องสร้างบารมีทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ย ต้องสร้างด้วย <coughs> อย่างชาติสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม ชาติพระเวสสันดร พระองค์สร้างให้ทานบารมีเยอะด้วย คนเป็นล้านล้านน่ะให้ทาน หลายหมื่นหลายแสนประจำวัน ลองคิดดูเถอะ ท่านให้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ปรารถนาพระโพธิญาณคือการได้ตรัสรู้ ได้สำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธะ นี่ถึงได้จึงว่าพระพุทธเจ้านี่ยิ่งใหญ่ โยมดูรูปพระพุทธรูปตามศาลาตามวัดตาม วิหารตามโบสถ์ต่างๆใหญ่โตโอฬาร เขาสร้างด้วยศรัทธา ไม่ใช่ว่า สร้างด้วยความไม่มีศรัทธา พระพุทธรูปนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ ที่ดีงามคนที่เป็นบ้านะ คนที่เกิดเป็นบ้าในโลกปัจจุบันเนี่ยส่วนหนึ่งนะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนหนึ่งที่มันทำบาปทำกรรมเนี่ย มักจะไปทำกับพระพุทธรูป ญาติโยมจะบอกให้ <coughs> มักจะไปทำกรรมกับพระพุทธรูปเช่นไปทุบทำลาย ญาติโยมไปเห็นที่ถ้ำอชันตา ถ้ำเอลโรล่าที่อินเดียตอนใต้ แม้แต่โบโลพุทโธที่อินโดนีเซีย หรือวัดทางพระพุทธศาสนา เช่นในพม่าก็ดีหรือใน ประเทศที่มีพระพุทธศาสนาก็ดี เราจะเห็นว่า บุคคลผู้ทำลายศาสนานะวิบากกรรมใช้มาโยมไม่นึกเอาเถอะในโลกในประเทศไหนชนชาติไหนที่อยู่ไม่เป็นสุข อยู่ที่นี่อยู่ดีๆถูกเขาไล่อยู่ที่นี่นี่อยู่ที่นี่ดีๆถูกเขาไล่ เขาไล่ตะเพิดไล่ตะเพิดไล่ตะเพิดไม่ได้อยู่ดีมีสุขหรอก เพราะเกิดจากการทำลาย พระพุทธรูปทำลายวัดทำลายวาศาสนสถานที่สำคัญที่คนได้กราบได้ไหว้ กลายเป็นบ้าในที่สุดอันนี้ตัวอย่างมีนะโยม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ลำพูนก็มีนะ สมัยหนึ่งในลำพูนนี่แหละ ห่างจากวัดนี่ไปก็ประมาณสัก 7-8 กิโลเนี่ย7 กิโลประมาณนี้ ไม่พูดแล้วว่าบ้านไหน ครูคนนี้มีครูคนหนึ่ง วัดก็แกเป็นกรรมการวัด แกเป็นกรรมการวัดแล้วก็ทีนี้พระเก่าในวัดมีพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง นั่งขัดสมาธิเพชร9 นิ้วอยู่องค์หนึ่งที่สำคัญของวัด ทีนี้แกก็ ตอนเจ้าวาดเนี่ย เจ้าวาดองค์เก่าแก่แล้วก็ตายหรือเจ้าวาดองค์ใหม่ขึ้นมาเป็นพระหนุ่ม กรรมการคือเป็นครูท่านนี้ก็บอกว่า โอ้ ถ้าขืนปล่อยพระทิ้งไว้เนี่ย อาจจะเป็นอันตรายขอเก็บไปรักษาไว้บ้านดีกว่า ว่าอย่างนี้ แกก็ใช้สิทธิกรรมการและเป็นคนมีฐานะของหมู่บ้าน แกก็เลยเอาพระองค์เนี่ยไปไว้บ้าน ถึงวันปีใหม่สงกรานต์ที่เมษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะพากันอัญเชิญมาลด มาส่งน้ำมาส่งน้ำที่วัด อยู่มาอยู่ไปอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งคิดยังไงไม่รู้ พระเชียงแสนสมัยนั้นนะนิ้วละหมื่นนะโยม สมมติ9 นิ้ว สมมติพระหน้าตักเนี่ย9 นิ้วเนี่ย ก็900,000 90,000สมัยนั้นเงินหมื่นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะโยมเงินเยอะนะ แกเกิดพิเรนคิดยังไงก็ไม่รู้ไปจ้างคนที่ทำก๊อปปี้ ไปจ้างคนมาปั้นถ่ายแบบถอดแบบพระองค์เก่าออก ซึ่งเดี๋ยวนี้เขา มีทันสมัยใช่ไหมเขามียางถอดแบบเขามีก๊อปปี้เหมือนเป๊ะเลย ไม่เหมือนอยู่อย่างเดียวก็คือทองนั่นแหละ เพราะว่าทองโบราณกับทองปัจจุบันนี้ไม่เหมือนกัน แต่เขาสามารถทำให้เก่าได้เอาน้ำกรดไปแช่ทำให้ผิวขึ้นสนิมอะไรต่างๆดีหมด เหมือนเลยแทบจะแยกตัวไม่ออกเลย ทีนี้ปรากฏว่าปีนั้นแกทำก๊อปปี้ใส่เสร็จแกก็ขาย เอาลักเอาผ้าของวัดอะขาย ไป 90,000ทีนี้ พอขายไปแล้ว แกก็ เอาผ้าก๊อปปี้เนี่ยขึ้นมาแทนไว้ เวลาปีใหม่คนก็มาส่ง แล้วมันมีบาเดชบุญมันเป็นบาปเป็นกรรมอะไรอะไรก็ไม่ทราบ มีมัคคทายกในวัดแกจำตำหนิได้ พระเก่าเนี่ยมันจะมีตำหนิอยู่ที่ฐานที่แกหมายไว้แกรู้ทีเดียวนะรู้ที่ว่าพระมีตำหนิอยู่ตรงฐานข้างล่างข้างหลัง สมมติขาอย่างเงี้ยมันแหว่งนิดนึง เขาจะหมายไว้หรือยังไงไม่รู้ มัคคทายกมันจำได้ ทีนี้มันก็มาดูพระองค์เนี่ย เฮ้พระองค์นี่มันทำไมตำหนินี่มันไม่เหมือนเดิม มันก็ยกก้นยกอะไร นี่ขึ้นหงายดูพระ โอ้ไม่ไหวแล้วพระองค์นี้ไม่ใช่องค์เก่าแน่นอน แกก็พูดตรงๆว่าพระองค์นี้ไม่ใช่องค์เก่าครู ครูพระองค์นี้ไม่ใช่พระเก่าครูเอาพระเนี่ยไปก๊อปปี้มาขายใช่ไหม ว่าอย่างเงี้ยโกรธมัคคทายก หลวงมัคคทายกแกก็ไม่ยอมแกก็เถียง กันสู้กันไปสู้กันมาทะเลาะกันก็เลยผลที่สุดลุงคนนี้ก็บอกงั้นเอากลับไปฉันมีองค์นี้แหละก็ยืนยันกระต่ายขาเดียวว่าพระองค์นี้แหละเป็นพระเก่าเอาไปไว้วัดคืนซะ ตัวแกก็กลับมาอยู่บ้าน อยู่มาไม่นานโยม ลุงครูคนเนี้ยที่แกเป็นผู้มีฐานะประจำหมู่บ้าน ปรากฏว่าเกิดอะไรก็ไม่รู้กลางคืนนี่ นอนแล้วฝันร้าย หลังจากนั้นมา แกจะเป็นคนแบบอัลไซเมอร์ เดินออกจากบ้านเนี่ย เดินเดินเดิน จนลูกหลานต้องตามไปจนขนไปพบอยู่โน่นไกลห่างจากบ้านเป็น5 กิโล6 กิโลก็มีเขาก็ตามมาส่งให้ ก่อนที่แกใช้วิบากนี่นะนานมากหลายปีทีเดียวเดินไปเดินมาเหมือนเอาพระออกจากวัดไงโยม เนี่ยโทษของการเอาพระพุทธรูปไปขาย เอาพระไม่ได้อยู่ดีมีสุขไอ้พระ ตะเวน พระองค์นั้นหายไปไหนไม่รู้ แต่แกทำบาปกรรมกับพระองค์เนี่ยวิบากกรรมก็กลับมาใช้กับพระองค์นี้ ทีนี้ตอนที่แกจะตายนะโยมแกตายยังไง แกไม่ได้ตายในบ้านนะจะบอกให้ ไปมุดข้ามลำน้ำในหมู่บ้าน แล้วไปมุดอยู่ใต้สะพานไปยัดอยู่ในกอหนาม กอต้นไอ้นั่นน่ะ อะไรนะที่มันเป็นน้ำหนามนะ เขาเรียกอะไร ไอ้ต้นสูงๆสักหน่อยท่วมหัวเนี่ย คล้ายๆใบชะอมนะ ฮะ อะไรนะ ใช่ใช่ใช่มายาลาบนั่นน่ะ <coughs> ไอ้ต้นมายาลาบนั่นน่ะ โอ้มันไปซุกอยู่ในทำได้เขาตามไปเห็นเอาออกมาก็กลับมาก็ตายแล้ว เอาออกศพออกมาก็ แล้วโยมลองคิดดูว่าจะได้ตายไปแล้วจะได้สุขยังไง ตายไปยัดอยู่ในกองมายาลาบนั่นน่ะ นั่นแหละ ต้นหญ้ามายาลาบเอาพระออก ให้พระไม่ได้อยู่ดีมีสุข เห็นไหมแต่แกเนี่ย ตลอดชีวิตใช้ชีวิตเนี่ยร่วมเป็น10 ปีนะที่ใช้วิบาก เนี่ยนี่ที่อาตมาพบเห็นมาไม่บอกชื่อหรอก กลัวกระทบกระเทือน แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเรื่องมีจริง แล้วก็ผลที่เอาพระเนี่ยเขาไหว้เขากราบกันใช่ไหม ปรากฏว่า ความโลภอยากได้ เอาไปขายซะอีกวัดหนึ่งเจ้าวาด อยู่ดีอยู่ดีไม่ว่าดีอยากจะสึกไม่มีกระตัง มองไปมองมาไปเห็นตาพระพุทธรูปองค์พระประธานในวัด ในจังหวัดลำพูนนี่แหละ งัดเอาตาสองข้างออกไปขายเอาแก้วธรรมดาไปใส่แทน สึกไปได้เงินไปขายแก้วนั้นไปสึกแล้วไปได้ครอบครัวไปได้เมียอยู่ต่อมาเนี่ยเริ่มตาบอดตาฝ้าตาฟางตาฝ้าตาฟางเสร็จแล้ว เมียทิ้งเลยโยม ตาบอดเลยอยู่กับญาติเขาก็ให้เลี้ยงไปอย่างนั้น วิบากกรรมที่เอาตาพระไปควักตาพระออกมาขายเห็นไหมนี่เจ้าวาดนะจะบอกให้คิดอะไรไม่คิดไปคิดเอาตาพระพุทธรูป เขากราบไหว้กันทั้งหมู่บ้าน เอาผ้าไปขาย เอาลูกตาพระไปขายเพราะเป็นแก้วที่ชาวบ้านเขา คนเก่าคนแก่เขาเห็นเป็นแสงพุ่งขึ้นพุ่งลงแล้วก็เหมือนเทวดาหมู่บ้านเอาให้มา เขาก็มาใส่ตาพระให้คนได้กราบได้ไหว้ อันนี้ดันคิดยังไงก็ไม่รู้งัดเอาแก้วไปขาย ใช้วิบากกรรมตายแบบตายอเนจอนาถตายแบบอนาถาเลยจะบอกให้โยม เนี่ยคือพระพุทธรูปไม่เคารพเนี่ยยังไม่พอนะยังไปทำลายด้วยอาตมาเห็นมาเยอะแล้ว เห็นมาเยอะแล้วที่คนได้ทำเนี่ยเพราะว่าไม่เคารพ ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรมไม่เชื่อวิบากของกรรมไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่เดี๋ยวนี้เยอะด้วย เยอะด้วยเขาไม่เชื่อผลวิบากของกรรม เชื่อกรรมมีจริงอันเนี่ยเขา จะไม่เชื่อหรอกเขาจะเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า เพราะว่าวิทยาศาสตร์มีมือถือมี โทรศัพท์มีนั่นในนั่นหมดมีโอ้สารพัดมือถือเดี๋ยวนี้เก่งมาก เรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยมีไม่ค่อยมีคนสนใจเพราะนั้นนะคนเดี๋ยวนี้มันถึงมีอะไรแปลกๆนะโยมโลกนี่มันวิปริตจนขนาดว่าสัตว์ สืบพันธุ์ต่างเพศนะ ขอโทษนะบางทีเห็นข่าวสุนัขไปเสพพันธุ์ไปสืบพันธุ์กับเป็ดกับห่านอย่างเงี้ย เป็ด ไปสืบพันธุ์กับไก่อย่างเงี้ยมันผิดเพศแล้วโยม บางที วัวออกมาควายออกมาเกิดมีสองหัวมีสามหัวก็มีสี่ขาแปดขาว่าไปเพราะมันวิปริตไปเรื่อยๆเนี่ยโยม มันแปลกนะ นี่ก็เพราะว่าคนในโลกเนี่ยมันวิปริตเนี่ย พอความวิปริตเหล่านี้เกิดขึ้นคือ โลกเนี่ยมันจะสำแดงให้เห็นว่า มนุษย์เนี่ยมันทำกรรมแปลกๆเมื่อมันทำกรรมแปลกๆวิบากมันก็เลยมีแปลกๆเนี่ย ติดตามผลมาเนี่ยโอ้หลายสิ่งหลายอย่างชีวิตนะ เพราะนั้นน่ะคนเราเกิดมาในโลกเนี่ยลองคิดดูเถอะ ญาติโยมได้เห็นสังคมในโลกเนี่ยเราเห็นแล้วมีวิบากกรรม อย่าไปสร้างกรรมชั่ว นะให้สร้างกรรมดีนะ คนเราในโลกนี่ถ้าบุญเกิดศรัทธาเกิด ก็อยากจะสร้างบุญสร้างกุศล พระพุทธศาสนานี่แหละสร้างคนให้มีจิตใจอันดีงาม พระพุทธศาสนานี่สอนให้คนรู้จักให้ทานรักษาศีลภาวนารู้จักที่จะเอาบุญกุศลอยู่ตรงไหน คิดจะสร้างคิดจะทำคิดจะประกอบ คนเราเนี่ยลองไปคิดบาปสิ ลองไปคิดบาปอยู่ที่ไหนมันก็จะคิดจะเอาจะบาปทำแต่บาปประกอบแต่บาป อย่าง ญาติโยมเข้าวัด ไอ้พวกหนึ่งก็ไปทำคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย ขี้โกงเขาไปทั่วไปหมด เอาคนเดือดร้อนไปทั่วไปหมดเนี่ยเห็นไหม อีกหน่อยเนี่ยคนพวกนี้นะ ตายตกนรกนี่นะโอ้ยวิบากจะจมอยู่นานมากกว่า โยมไม่เห็นเลยนรกขุมนี่ เวลาพญายมลงโทษนะ มันจะมีขุมหนึ่ง ตอนตายจิตเนี่ยมันจะกลายเป็นมันจะเหมือนวิบากกรรมเนี่ยตัวยาวตัวโตเท่าลำตาลเนี่ย ตัวของคนทำบาปเนี่ยนะ กรรมมันสำแดงให้ ทีนี้ยมทูตเนี่ย เขาก็จะ เอาขวานเนี่ยขวานผึ่งเนี่ย เขาจะ เอาฟันถากเขาบอกว่า เจ้าเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ เจ้าไม่คิดที่จะสร้างบุญสร้างกุศล เจ้าไม่คิดที่จะประกอบบุญกุศลเลย เจ้าเป็นคนไม่ตรง เจ้าเป็นคนคดงอ ข้าจะทำให้เจ้าเนี่ยเป็นคนตรง เอามีดเอาขวานผึ่งเนี่ยถาก ถากถากก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย เนี่ยคนพวกเนี้ยจะมีนรกขุมหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นคนคดโกงเป็นคนไม่ซื่อตรง วิบากกรรมจะบังคับให้เขาได้รับผลของกรรมเช่นนี้ เหมือนกับลุงที่อาตมาว่าครูที่ลักพระวัดไปขายเนี่ยให้พระไม่ได้อยู่สุขก็ขี้โกงตายก็ดีไม่ได้ตายดีไปตายอยู่ในป่ามายลาบนน โอ้ลูกหลานไปเห็นแล้วสังเวชเลยโยม มันอเนจอนาถแท้ นี่แหละมันกรรมมันจะบังคับให้สำแดงให้เป็นไปตามวิบากของกรรม ชีวิตคนเราเนี่ยเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเราเลือกไม่ได้นะ อันนี้จะยากจนอันนี้อยากจะรวยมันเลือกไม่ได้ อยากจะเป็นใครทุกคนต้องการเกิดมาอยากมีสุขนั้นนะ อย่างสมมติ มาวัดอย่างเงี้ยมันจะมีกี่คนมันไม่มีหรอก ที่มันจะพูดว่าสาธุเกิดมาชาติภพใดชาติใดขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนยากคนจนเถอะอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกโยมไม่มีหรอก สาธุเกิดมาภพใดชาติใดขอให้ข้าพเจ้า มั่งมูลพูนผลพรั่งพร้อมด้วยสรรพสิ่งที่ควรจะมีจะเป็นใน สมบัติของมนุษย์ก็อธิษฐานอย่างเงี้ยใครมันจะอธิษฐานสาธุข้าพเจ้าเกิดมาขอให้ข้าพเจ้าตาบอดอย่างเงี้ยไม่มีหรอกโยมไม่มี คนโง่เท่านั้นแหละที่มันจะคิดอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่มันกรรมที่มันทำเนี่ยอย่างที่ว่าเมื่อกี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ดีๆไปงัดเอาลูกตาพระออกไปขาย โอ้มันสุดอันนี้นะผลที่สุดวิบากกรรมสึกออกผาลาเพศ ไปอยู่เป็นฆราวาสได้เมียเมียทิ้ง มีลูกลูกก็ไม่ดูแลตาเองก็เบ็ดก็บอดอาศัยก็อยู่กับญาติให้ข้าวให้น้ำเลี้ยง แล้วมันมีประโยชน์อะไรเห็นไหมชีวิตตลอดชีวิตตาบอดไปซะวิบากกรรมที่ทำนั่นแหละ ทำอันใดย่อมไปรับผลอันนั้นให้เราสร้างดีๆอย่างที่อาตมาบอกหลายคนนะที่เป็นโรคผื่นคันเป็นโรค เกี่ยวกับตัวเนี่ยให้แต่งขันห้า ดอกห้าดอกสีอะไรก็ได้เหลืองก็ได้ขาวก็ได้แดงก็ได้ ธูปห้าดอกเทียนห้าเล่มไปจุดหน้าพระประธานอธิษฐาน ขอต่อพระประธานว่าจะมากวาดวัด ขอให้อุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษตลอดจนถึงพระรัตนตรัยที่ได้ล่วงเกินไปแล้วโดยกายโดยวาจาโดยใจเนี่ย เสร็จแล้วก็กวาดวัดภาวนาไปละโชหรนังเหมือนกวาดอะไรออกจากตัวนี่แหละ ละโชหรนัง ละชังหรติกวาดไป กวาดจนเสร็จแล้วก็มากรวดน้ำ หน้าวิหารหน้าวัดพระประธานอย่างเงี้ย ขออุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ใครเจ็บใครป่วยเป็นมะเร็งนะที่โยมเนี่ยเป็นมะเร็งอะไรเนี่ยโยมไปทำเลย แต่งขันธ์ห้าแล้วก็กวาดวัด ภาวนาว่ากวาดเหมือนกวาดอะไรจะออกจากตัวละโชหรนัง ละชังหรติว่าอย่างเงี้ยกวาดไปเช็ดถูไป ทำสะอาดไป พอเช็ดถูไปทำสะอาดไป โยมก็จะประสบสิ่งที่ดีงามของชีวิตแล้วคอยดูเถอะเดี๋ยวโยมอยู่สิ่งที่มันหนักก็จะเบาลงเบาลงเบาลง แล้วก็ใส่บาตรอุทิศอย่างน้อยก็วัน องค์สององค์แล้วแต่ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ปู่แม่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ บรรพบุรุษตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร กรวดน้ำลงดินไปทุกวันทุกวันสวดอิติปิโส19จบ ให้สวดอิติปิโส19จบทุกวัน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย ถ้าใครเชื่อนะใครมีศรัทธาจริงนะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไร วินาศสันตุโลกทั้งปวงมันจะวินาศไปเอง บางคนนี่นะโยมที่อาตมาบอกให้ไปทำ10 กว่าปีมาแล้วโยม เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาก็บอกเขาเป็นมะเร็งแต่มันไม่เป็นนะ10 กว่าปีมาแล้วมาถึงยังเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็แสดงว่ามันไม่เป็นแล้วถ้ามันเป็นมันตายไปแล้วโยมใช่ไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะจิตใจที่กล้าแข็งทำภาวนานี่แหละ จิต มะเร็งนี่มันกลัวออกซิเจนนะจะบอกให้ ถ้าเลือดเราในตัวเรานี่มีออกซิเจนเข้าไปเยอะๆเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันจะดีปรับธาตุเข้าไปในตัว เพราะว่าจิตเราเนี่ยสบาย เมื่อจิตเบานะพุทธเจ้าว่า เมื่อจิตเราเบานะ ใจเราเนี่ยเบานะกายก็จะเบาขึ้นด้วย มันไม่หนัก โยมลองทำภาวนาสัก30 นาที สวดอิติปิโสเสร็จแล้วก็นั่งภาวนาไป สวดมนต์เจริญไปธรรมดาแผ่เมตตาไป ทำอย่างนี้ไปทุกทำใจให้สบายอย่าไปเศร้าหมอง อย่าไปกลัวตาย ให้โยมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเอาบุญกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละเป็นสิ่งที่ คอยกระตุ้นให้เราเนี่ย มีจิตใจเบิกบานรื่นเริงและทำเองรู้เอง ของพันเนี่ยเราทำเองเราจะรู้เอง เหมือนเรามาวัดอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนบ้านนะ มาในวัดโยมภูมิใจตรงไหน ทุกอย่างที่พาทำ ไปเอาผ้าเวียนเทียนพระธาตุเหมือนขมากรรมต่อพระรัตนตรัยเสร็จ ไปล้อมพระธาตุโยมสวดอิติปิโส โยมสวดพาหุง อยู่บ้านโยมไม่ได้ทำหรอก ยิ่งมาทำรวมกันเนี่ยมันเกิดพลังโยม มันเกิดพลังจิต มันเกิดความสุขเกิดปีติในจิตได้มาทำสิ่งที่อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างปลาเนี่ย 10,000 กว่าบาทนะวันเนี้ย ปลาเนี่ย12 14 ชุดอ่ะเขาซื้อกันมาเนี่ย ชุด800 900 1,000ก็มีใหญ่เล็กว่า เขาไปไถ่เอาเขามา เนี่ย ชีวิตได้ต่อชีวิตไปไง เราต่อชีวิตให้สัตว์อื่น เราก็ได้ชีวิตนั่นแหละเป็นกุศล เราสร้างอันใดเราก็ได้อันนั้น บุญกุศลเนี่ยมันไม่มีสูญหายหรอกมันอยู่ในใจเรา เราทำพันแห่งใจดี เราทำพันธุแห่งใจดี พวกพ้องแห่งชีวิตพวกเราเนี่ยมีบุญกุศลเป็นที่ตั้ง อุตส่าห์เดินทางมาไม่ใช่ของใกล้โน่นมาจากอินเดียนี่มาจากเพชรบุรีโน่นมาจากนครราชสีมาอยู่กรุงเทพอยู่เพชรบูรณ์พิษณุโลก ลำปางแพร่น่านเนี่ยอุตส่าห์เดินทางมาทำบุญ กุศลนี่แหละมันเป็นพลังที่ผลักดันให้เรา ได้ภูมิใจว่าวันนี้เราได้สิ่งที่ดีมันเกิดปิติทำไปแล้วกลับไปบ้านปิติเป็นสุขนึกถึงบุญที่เราได้สร้างวันนี้เราเป็นสุขมาก ชีวิตเราเนี่ย วันพรุ่งนี้เราก็ไม่แน่ว่าเราจะมีโอกาสได้สร้างบุญอย่างนี้อีกไหม เพราะว่า อะไรก็ไม่แน่นอนทั้งนั้น เกิดมันหลับเราก็ตายไปซะมันก็หมดโอกาสแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เรามีโอกาสแล้วเรารีบสร้างเรารีบทำของเราทำไปเรื่อยๆ สั่งสมบุญของเราไปเรื่อยๆชีวิตของเราเนี่ย ขอให้นึกถึงอย่างนี้ ทรัพย์ไม่น้อยหนึ่ง สำหรับคนที่ตายไปแล้วเนี่ย แหวนสุดรัก สวมไว้ที่นิ้ว ลูกหลานยังถอดออกเลย จริงไม่จริงโยม นั่นแหละ แหวนสุดรักเอาใส่นิ้วมือนี่นะ ลูกหลานยังถอดออกเลย แม่ขอนะ <laughs> เห็นไหม สร้อยอยู่ในคอแม่ขอนะ <laughs> เราลองคิดดูแล้วแม่จะเอาอะไรไปติดตัวไปได้สักอย่างลูกมันถอดออกหมดอ่ะฮะบ้านนี้แม่ขอนะเนี่ย ขอแม่หมดอ่ะ ตัวเองก็ไม่ได้อะไรไป สุดแท้แต่ตัวเราเองก็ยังมาเอาไปไม่ได้เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะทรัพย์ภายนอกน่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็อย่างที่พูดแหวนนึงยังมาใส่นิ้วงาม มันที่มันพูดสอนเราไม่ได้นี่ มันไม่ใช่สอนทำเราเนี่ยเห็นไหม มันสู้ธรรมะไม่ได้พุทธรัตนะนี่ดิ รัตนะอันประเสริฐคือแก้วอันประเสริฐเนี่ยคือพระพุทธคือความสะอาดของใจ ธรรมะคือความสว่างของใจ สังฆะคือความสงบของใจทำตัวนี้ดีกว่า พุทโธอยู่ในใจธัมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในใจแก้วนี่ไม่ต้องตกหาย พระที่ห้อยคอเนี่ยเอาอยู่ใกล้ๆมันยังคิดชั่วเลยใช่ไหม คนห้อยพระมันยังคิดทำชั่วอยู่เลยใช่ไหมมันเอาพระมาไว้ใกล้มันแท้ๆห้อยคอกลัวลืมให้มันต้องแต่งต้องแต่งอยู่เนี่ยเฮ้ยวันดียกเหล้ามาใส่กึ๊บมันแหละเห็นไหมมัน ไม่กลัวบาปแล้ว มันชวนพระนะมันจะเอาพระเมาเหล้าอะไม่เมาให้มันรู้ไปสิใช่ไหมตัวมันเมาคงเคงคงเคงทะเลทลายลงน้ำลงโอ้โหเนี่ยหมดใช้นั่นน่ะตัวดี ทำงานในวัดเมื่อกี้น่ะที่โยมเวียนเทียนน่ะเห็นไหมไอ้ตัวทาสีนั่นน่ะ บอกแล้วนะอย่าไปทำนะ เลิกซะนี่ใกล้เข้าพรรษานิดหน่อยนะพ่อครูบาก็นิดหน่อยพ่อครูบา วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมีรถพ่วงข้างๆลงข้างหนองโน่นทุ่ม ขาลากอยู่นั่นเห็นไหมนั่นหมดใช้นั่น เนี่ยเห็นไหมขนาดอยู่ในวัดนะ บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเนี่ยมันก็ยังอุตส่าห์ไปเอาจนได้นะ นี่เห็นไหมใจเดี๋ยวนี้ พระอยู่ในใจมันก็ห้อยคอ มันเอาพระข้ามคอหัวข้ามหัวบ้าเห็นไหม ตกล่องเลยเห็นไหมตกล่องเลย เราต้องคิดนะโยมนะว่าเรามีพระอยู่ในใจเนี่ย พุทโธสะอาดใจสะอาดเนี่ยมันไม่คิดชั่วหรอก ใจสว่างมันไม่คิดชั่วใจสงบมันไม่คิดชั่วหรอก นี่พุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในใจมีสติระลึกรู้อยู่ในใจคือภาวนา อย่างนี้แหละบุญแท้ๆ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนหรอกไม่ต้องมานั่งทำบุญที่วัดนี่ก็ได้ถ้าโยมใจสะอาดใจใส สว่างเกิดขึ้นในธรรมของพระพุทธเจ้ามีความสงบสามารถทำให้ใจตัวเองไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านนะ นี่แหละบุญ อยู่ที่ไหนโยมไม่ต้องมาวัดก็ได้หรอกโยมเป็นสุขแล้ว